ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าก็พี่ไม่เคยที่จะปล่อยอ้อมดาวมีสมุนไพรแต่ไม่ได้เล่นยาก็แค่เห็นลายของใครมันเด้งมาฉันจำได้แค่เพียงได้เห็นหน้าเธอคนเดิมคุณก็รู้ความเป็นมาแค่อยากให้รู้เธอจะทักหรือยังช้าก็แต่ก่อนเราเคยคุยแต่เธอหายไม่เห็นลาเอ๊ะเธอนั้นก็หายไปเป็นเดือน อยากจะหายไปในเมือง เธอทำใจฉันกระทบและกระเทือนแค่อยากให้รู้ฉันไม่แค้นฉันไม่เคือง มีสิทธิ์ไหมให้เธอทักมาอีกที แบบพี่น้องก็ยังดีเธอทำถูกแล้วที่ไม่ทักกันกลับมาเธอมีแฟนแล้วฉันเข้าใจการจากลา และเธอก็รู้เลยข้างใน ใจยังมีฉันมาห่างไกล ฉันนั้นไม่รู้ว่าเธอนั้นอยู่กับใครแต่ก็ทนไปอีกนิดไม่เป็นไรไม่รอใจเรื่องระหว่างเราเก็บไว้ไม่บอกใคร รู้กันแค่เธอและก็ฉันเป็นความลับตลอดไปไม่เคยแค้นโอที่รักเธอปลอดภัยยังห่วงใยเธอเสมอถ้าเธอยิ้มฉันไม่สนเธอก็ใคร Oh girl I wanna take you right now จึงจะรู้ว่าอย่าดีกว่า เธอรู้ว่าฉันจะทักตอนนี้เลย แต่ก็ทำได้แค่เพียงนิ่งใช่ไหม Oh girl I wanna take you right now ถึงจะรู้ว่าอย่าดีกว่า ถึงรู้ว่าฉันจะทักตอนนี้เลย แต่ก็ทำได้แค่เพียงนิ่งใช่ไหม ในตอนนี้ มีแค่เรา ในความคิด เป็นแค่เงา